Hello, good afternoon, everyone. Today I would like to teach about Christmas in England. สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนะคะจะมาสอนเรื่อง Christmas in England อ่ะ มาดูกันค่ะ จากแบบฝึกหัดนะคะนักวิชานี้เป็นวิชาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษนะคะใบงานที่ครูให้ไปเป็นเรื่อง reading ก็คือเรื่องการอ่านนะคะ ให้นักเรียนอ่าน reading แล้วตอบคำถามจะมีจำนวนทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียนตอบคำถาม มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนจะอ่านรู้เรื่องหรือไม่ อันแรกมาดูกันค่ะ In England, children do not get their present on Christmas Eve 24 of December. เขาบอกว่าในทำไมคะ ในประเทศอังกฤษ England คืออังกฤษนะคะ England คืออังกฤษ ประเทศอังกฤษ เด็กๆจะทำไมคะ ไม่ได้รับ จะไม่ได้รับอะไรคะ present present แปลว่า ตัวนี้ ของขวัญ ของขวัญ do not do not คือปฏิเสธ เป็นปฏิเสธ do not get แปลว่าได้รับ get ตัวนี้นะคะ get ตัวนี้แปลว่าได้รับ do not แปลว่าไม่ได้รับนั่นเอง Children do not get their presents on Christmas. เขาจะไม่ได้รับของขวัญในวัน Christmas Eve นั่นคือวันที่ 24 ธันวาคมนั่นเอง Father Christmas comes at night when everyone is asleep. เขาบอกว่าอะไรคะ Father Christmas ดูคำนี้เลยค่ะ Father Christmas แปลว่า คือใครคะ refer ถึงใคร Father Christmas เขา refer ถึง Santa Claus นั่นเอง Santa Claus นั่นเองเซนต์นิโคลัสนั่นเองนะคะ Father Christmas ก็คือ ก็คือ Santa Claus เขาบอกว่า come at night เขาบอกว่าจะมาทำไมคะ จะมาในคืนนี้แหละ ในขณะที่ทุกคนทำไม everyone is asleep เขาบอกว่าในขณะที่ทุกคนทำไมคะ เมื่อทุกคนเนี่ยหลับแล้วนั่นเอง หลับแล้วต่อไปค่ะ His reindeer can fly and take him from house to house to deliver all the gifts. เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่า his reindeer เขาบอกว่ากวางเรนเดียร์ของเขาเนี่ย can fly สามารถทำไมได้ด้วย บินได้ and take him พาเขาเนี่ยไปจากบ้านนี้ถึงบ้านนี้เพื่อทำไมคะ เพื่อ deliver เธอเคยได้ยินพวก delivery ไหมนี่แหละส่งถึงบ้านเลยค่ะ deliver ไปส่งอะไรคะ ส่ง gift เห็นไหมแปลว่าของขวัญเหมือนกันอ้าวเธอรู้แล้วว่าของขวัญในที่นี้มีอะไรบ้างคำว่าของขวัญใช้ได้ทั้ง present แล้วก็ gift ได้เลยนะคะ แปลว่าของขวัญเหมือนกัน ต่อไปค่ะ They land on the roof of the houses and then Father Christmas climbs down the chimney to leave the presents under the Christmas tree. เขาบอกว่า they land land ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าพื้นดินนะคะ land ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb land ตัวนี้จะแปลว่า จอดค่ะ เขาจะจอดที่ไหนคะ บนอะไร roof roof แปลว่า หลังคา ตัวนี้ หลังคา of the houses หลังคาของทุกบ้านเลย houses แสดงว่าบ้านหลายหลัง แสดงว่าเขาไปทุกๆบ้านเลยทำไมคะ เขาจอดที่หลังคาทุกบ้านเลย เพื่อทำไม เพื่อให้ Father Christmas ก็คือ Santa Claus เนี่ย climb down ก็คือ climb down climb แปลว่าปีน แต่เมื่อใช้กับ down down แปลว่าลง climb down คือปีนลง chimney แปลว่าคำนี้แปลว่าปล่องไฟ ปล่องไฟเพื่ออะไรคะ leave คำนี้เธอจะได้ยินบ่อยๆ จะแปลว่าออกจาก หรือในที่นี้ บริบทนี้จะแปลว่าทิ้ง คำว่า leave นะคะ to leave the presents under the Christmas tree เขาบอกว่าทิ้งทำไมคะ ทิ้งของขวัญไว้ที่ทำไม ใต้ต้นคริสต์มาสนั่นเอง ต่อไปค่ะ เอาไว้ใต้ต้นคริสต์มาสนะคะ ทิ้งของขวัญไว้ใต้ต้นคริสต์มาส แล้วทำไมต่อคะ In the morning of Christmas Day, the 25th of December เขาบอกว่าและในตอนเช้านะคะ ของในวันที่ 25 Children usually get up very early to unwrap their present. เขาบอกว่าในวันที่ 25 เนี่ย เด็กๆ เนี่ยจะตื่นมักตื่นเช้ามาก เพื่อทำไมคะ เพื่อมา unwrap unwrap แปลนี้คำนี้แปลว่า แกะ เพื่อแกะอะไรคะ แกะของขวัญของพวกเขานั่นเอง Then they have plenty of time to play with their new toys. และทำไมคะ จากนั้นเขาก็จะมีเวลามากมายเลย เขาก็จะใช้เวลาไปกับการเล่นของขวัญอันใหม่อะของเล่นอันใหม่ของเขา toy ตัวนี้แปลว่าของเล่น toy ตัวนี้แปลว่าของเล่นค่ะ เห็นไหม ต่อไป ต่อมาค่ะ Christmas dinner เข้ามาถึงเรื่อง Christmas dinner แล้วก็คืออาหารมื้อเย็นในวันคริสต์มาสเขาบอกว่า Christmas dinner is served in the early afternoon เขาบอกว่าอะไรคะ มื้อเย็นของวันคริสต์มาสเนี่ยจะถูกเสิร์ฟในตอนไหนคะ ตอนบ่ายๆนั่นเอง คือจะไม่ได้กินตอนเย็นนะคะ คือจะกินช่วงบ่าย ต่อไปค่ะ Most people eat turkey. Turkey แปลว่าอะไร Turkey แปลว่าไก่ไก่งวง แล้วกินอะไรอีก sprout sprout นะคะ จะแปลว่าไอ้กะหล่ำปีลูกเล็กๆอะค่ะ อันนี้ turkey, sprout and loads of the other vegetable ไม่อ่านว่า vegetable นะคะ อ่านว่า vegetables แปลว่าผัก แล้วก็จะกินกับผัก จะมีอะไรบ้าง มี turkey มี sprout and loads of other vegetable ต่อไปค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เขาบอกว่า not forgetting เขา not forgetting คือขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลยคืออะไร มาดูกัน เขาบอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือ Christmas pudding เขาบอกว่าเป็นพุดดิ้งค่ะ มันจะเหมือนเค้กฟรุตตี้หรือเป็นพุดดิ้งอ่ะ จะเป็น signature ของเขาเลย นั่นคือ Christmas pudding ต่อไปค่ะ The 26th of December is called Boxing Day. Boxing Day นะคะ Box แปลว่ากล่อง Boxing ปกติแล้วมันจะแปลว่าอะไรคะ แปลว่ามวย ใช่ไหมแปลว่ามวยนั่นเอง แต่ในที่นี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้แปลว่าวันที่ 26 เขาจะเรียกกันว่าวันมวย มันไม่ใช่นะคะมวยboxing Day ทางฝรั่งในวันที่ 26 เนี่ย มันแปลว่า วันแกะของขวัญ Boxing Day จะแปลว่าวันแกะของขวัญนะคะ จะเรียกว่า Boxing Day เป็นวันแกะของขวัญ It has not always been a holiday เขาบอกว่า ในวันคริสต์มาสเนี่ย ทางตะวันตกมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นวันหยุดยาวอะค่ะ ใช่ เพราะว่าบางที่มันแล้วแต่บางที่ด้วยว่าเขาจะให้เป็นวันหยุดยาวหรือไม่หรือว่า แต่ส่วนมากแล้วจะไม่ทำไมคะ ไม่ใช่วันหยุดยาว ก็จะแค่แบบว่า หยุดแค่วันที่ 25 วันเดียวอะไรเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ พอวันที่ 26 ทุกคนก็จะทำไมคะ People used to go back to work on that day when their bosses gave them little Christmas presents in small boxes. เขาบอกว่าทำไมคะ ก็จะมีหลายคนเนี่ย ต้องทำไม ต้องกลับไปทำไมคะทำงาน กลับไปทำงานแล้วทำไม พอกลับไปทำงานบอสของเขาเนี่ยก็คือหัวหน้า ก็จะให้อะไรคะ ให้กล่องของขวัญ ก็คือบางคนเนี่ยกลับไปทำงานแล้วก็จะให้กล่องของขวัญเนี่ยค่ะ กล่องของขวัญมา แล้วเป็นชิ้นเล็กๆในกล่องเล็กๆเนี้ย แล้วทำไมคะ That is why the day is called Boxing Day. ก็คือเขาจึงเรียกว่าวันแกะของขวัญ แสดงว่าวันแกะของขวัญเนี่ยทำไมคะ เป็นวันที่คนที่เคยนะคะ คนที่เคยกลับไปทำงาน ในวันเนี้ย คนที่เคยกลับไปทำงานในวันเนี้ย หัวหน้าก็จะให้ของขวัญเล็กๆมาหนึ่งอัน เห็นไหมอันนี้เป็นช่องสองเห็นไหมคะ used to แปลว่าเคย used to แปลว่าเคย เห็นไหมช่องสองก็คือ คนเนี่ยเคยที่กลับไปทำงานในวันเนี้ย เคยกลับไปทำงานในวันนี้นะคะ หัวหน้าก็จะให้ของขวัญมา เป็นของขวัญอันเล็กๆ แล้วก็เอามาแกะในวันที่ 26 ต่อไปค่ะ ตอบคำถาม เขาบอกว่า When do children get their presents? เขาบอกว่า children เนี่ย จะได้รับของขวัญเมื่อไหร่ ให้เธอตอบทำไมคะ ตอบเป็นวันมาเลย ก็คืออะไรเอ่ย ได้ของขวัญวันไหน ตอบมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 Where does Father Christmas sleigh land? เขาบอกว่า เขาเรียกว่าซันตาคลอสเนี่ยค่ะ sleigh land ก็คือเคลื่อน ที่ไหน sleigh land คือจอดที่ไหนประมาณนี้ เข้าใจยังเคลื่อนลงจอดที่ไหนบอกไปแล้ว ต่อไปค่ะ Where does he leave the presents? เขาทำไม ทิ้งของขวัญทางไหน ทิ้งของขวัญที่ไหน บอกไปแล้ว ต่อไปค่ะ What do people eat on that day? คนจะกินอะไรกันในวันนี้ ก็บอกไปแล้ว ต่อไปค่ะ Why ข้อนี้จะยากนะคะ ข้อนี้จะยาก Why is the 26th of December called Boxing Day? แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าทำไมวันที่ 26 เนี่ย ถึงเรียกว่าวันแกะของขวัญ ถึงเรียกว่า Boxing Day ดังนั้นข้อนี้เธอต้องเมื่อถาม why แน่นอน why แปลว่าทำไม เวลาคำถามแบบนี้ ถ้าเธอถามเป็นภาษาไทยทำไม เธอก็ต้องว่าทำไมเธอมาสาย เธอก็ต้องบอกว่า เพราะว่าแน่นอนต้องมีคำว่า because ไม่พอต่อด้านล่างนะคะ because อะไรคะ ลอกมาได้เลยค่ะ นี่ลอกมาได้เลยนะคะ อันนี้คือคำตอบข้อที่ 5 ข้อนี้จะยากนิดหนึ่งเห็นไหม ต่อไปค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการตอบ อันนี้ไม่ยากเลย มันเป็นเหมือนกับว่าแค่เธอสแกน สแกนแล้วเธอก็ตอบได้เลย ถ้าเธอรู้ว่าคำถามแต่ละข้อถามว่าอะไรบ้าง อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ครูมี Christmas dinner มาให้ดู เห็นไหม อันนี้ที่ครูทำลูกศรไว้ เห็นไหมคะ อันนี้ นี่ อันนี้คือ turkey คือไก่งวง ไก่งวง อันนี้ load บอกว่า loads of vegetable อันนี้คือผักของเขาอะผักพวกผักต่างๆมากมายเลย ส่วนอันนี้ sprout sprout อันนี้นะคะ ถ้าเธอไป search ในอะไรนะ ใน dictionary sprout ตัวนี้จะแปลว่าถั่วงอก แต่ในที่เนี้ย ในวันคริสต์มาสมันไม่ใช่ถั่วงอกค่ะ sprout ในที่นี้ มันจะแปลว่ากะหล่ำปีดอกเล็กเนี่ยเห็นไหมคะ เอารูปมาให้ดูด้วย มันจะแปลว่ากะหล่ำปีดอกเล็ก ให้เธอได้เห็นภาพ เพราะว่าครูคิดว่าถ้าเธอไปเปิดใน dictionary เนี่ย เธอจะรู้เลยว่า sprout ตัวนี้จะแปลว่าถั่วงอก ซึ่งมันไม่ใช่ ในที่นี้นะคะ ในวันคริสต์มาสเขาไม่ได้กินถั่วงอกค่ะ มันจะเป็นกะหล่ำปีหัวเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า sprout โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเรื่อง Christmas in England ไว้เพียงเท่านี้ครูรอตรวจการบ้านอยู่นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า